Shade of Summer ฤดูนั้นฉันเคยเหงา เขียนโดย นงนาท ตอนที่สิบเอ็ด Not Bad Sunday ไม่หรอกค่ะ เจนจะไม่หายตัวไปจากข้าวเม่าเป็นอันขาด เจนสัญญา ใจของฉันสั่นจนแทบจะหลุดออกมานอกอก โชคดีที่เจนถอยใบหน้าของเธอกลับไป ไม่อย่างนั้นฉันอาจเผลอใจ ขยับหน้าตัวเองเข้าไปใกล้ จนลมหายใจของเราสองคน รดรินใส่กันก็เป็นได้ แล้วข้าวเม่าไม่คิดที่จะติดต่อไปหาเบนบ้างเลยเหรอคะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ยอมรับเรื่อง LGBTQ กันได้ทั้งนั้น เจนว่าบางทีตอนนี้เบนเขาอาจจะเปิดใจให้กับเรื่องที่ผู้หญิงจะคบกันแล้วก็ได้ เราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นกับเบนแล้วล่ะค่ะ ฉันรีบออกตัว เพราะกลัวเจนเข้าใจผิด และอีกอย่าง ฉันก็ไม่อยากกวนใจเบนยาอีก แล้วในสถานะเพื่อนล่ะคะ ถ้าข้าวเม่าติดต่อไป บางทีข้าวเม่าอาจจะได้เพื่อนสนิทกลับคืนมา และบางทีเบนเองก็อาจจะกำลังรอให้ข้าวเม่าติดต่อไปหาอยู่ก็ได้ เพราะเขาเองก็คงอยากได้เพื่อนดีๆอย่างข้าวเม่ากลับคืนมาเหมือนกัน ช่วงที่เราย้ายหอออกมาใหม่ๆ เราเคยทักแชทไปหาเบนตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เบนเขาไม่เคยเปิดอ่านเลย จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน งั้นวันนี้ข้าวเม่าลองโทรไปหาเขาดู ดีไหมคะ เจนเสนอความคิดเห็นด้วยแววตาที่ฉันไม่อาจต้านทาน อาจเป็นเพราะแอลกอฮอล์ที่กำลังทำงานกับสมองส่วนหน้าของฉัน จึงทำให้ฉันกล้ามากขึ้น หยิบมือถือเบอร์ที่เบนยาไม่เคยมี กดโทรออกไปยังเบอร์เดิมของเบนยา หลังจากโทรติด ฉันได้แต่แอบคิดในใจว่า ขออย่าให้เบนรับสายเลย ฮัลโหล แค่ได้ยินเสียงตอบรับ ใจฉันก็เต้นตุบตับแล้ว จึงได้แต่นั่งบื้อ ปิดปากเงียบ พูดอะไรไม่ออก ฮัลโหล นั่นใครคะ คนที่ปลายสายสอบถามมา แม้จะยังไม่ได้พูดคุยกัน แต่ฉันก็มั่นใจได้ว่า เสียงทุ้มๆนั่นเป็นเสียงของเบญญา เบเบน นั่นใช่เบนหรือเปล่า ฉันถามออกไปอย่างตะกุกตะกัก สารภาพไว้ตรงนี้เลยว่า หากไม่มีเจนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างกัน ฉันก็คงจะกดวางสายไปแล้ว ข้าวเม่าเหรอ คนที่ปลายสายถามกลับมาเสียงดัง โดยที่ฉันยังไม่ทันแนะนำตัว แสดงว่าเสียงของฉันยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเบญญามาเสมอ ใช่ค่ะ เบน เราเอง ข้าวเม่า ทุกคำพูดยังคงติดขัด ด้วยฉันยังไม่สามารถขจัดความประหม่าออกไปได้ ข้าวเม่าเป็นไงบ้าง ไม่ได้คุยกันเลย เบนคิดถึง น้ำเสียงของเบญญาฟังดูตื่นเต้นดีใจ ราวกับระหว่างเราสองคนไม่เคยมีเรื่องราวคาใจอะไรเกิดขึ้น เราสบายดี แล้วเบนล่ะ ฉันเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย จนสามารถพูดจาโต้ตอบกลับไปได้ ด้วยน้ำเสียงปกติ เราก็สบายดี ตอนนี้เรากำลังออกมาเล่นน้ำอยู่แถวบ้าน ดีนะ ที่ข้าวเม่าโทรมา ตอนที่เรากำลังอยู่ในมินิมาร์ท ไม่งั้นเราคงไม่ได้ยิน เออ เมื่อตอนเย็นเราเจอแม่ของข้าวเม่าที่ตลาดด้วยนะ แต่ไม่ได้ทักหรอก เพราะต่างคนก็ต่างรีบ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสดใส ท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจที่อยู่รอบตัว เบน ฉันรู้สึกแปลกใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งที่เรื่องราวของเบญญายังคงค้างคาอยู่ในใจ จนส่งผลต่อชีวิตของฉันมาหลายปี แต่ตอนนี้เพื่อนสนิทที่ฉันเคยแอบรักทำราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องหมางใจเกิดขึ้นระหว่างเรา เบญญาคงจะลืมไปหมดแล้วสินะ เรา เราดีใจนะ ที่เบนคุยกับเรา คนที่ปลายสายเงียบไป ในขณะที่น้ำตาของฉันเริ่มเอ่อไหล เราดีใจนะ ที่ข้าวเม่าโทรมาหาเรา เรา เราขอโทษข้าวเม่านะ ที่อยู่ๆก็หายเงียบไปเลย ประโยคนั้นของเบญญาปลดล็อกทุกความรู้สึกหนักอึ้งที่ฉันเคยแบกไว้ ตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา จนฉันกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ แต่ก็ไม่อยากให้เบญญารู้หรอกว่าฉันกำลังร้องไห้ ฉันจึงฮึบน้ำตาเอาไว้ ในระหว่างที่เบญญาสารภาพผิดกับฉันว่า ตอนนั้นเธอยังเด็ก จึงยังรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเราไม่ถูก เบญญาไม่รู้ว่าเธอควรจะทำตัวอย่างไร เธอสับสน ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปปรึกษาใคร แต่ยิ่งคิดอยู่คนเดียว เธอก็ยิ่งคิดไปเองใหญ่โตว่า บางทีการที่ฉันเข้ามาทำดีกับเธอมากเป็นพิเศษ ก็เพื่อหวังอยากคบกันเท่านั้น ฉันจึงไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีและจริงใจกับเธอ อย่างที่เธอเคยยกย่องฉันตลอดมาว่า ข้าวเม่าคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเบน เมื่อเธอจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ว่าควรรับมือกับเรื่องของฉันอย่างไร เธอจึงเลือกที่จะเงียบและหลบหน้า แต่พอยิ่งไม่ได้สื่อสารกันหลายวัน การพูดคุยกันจึงกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ หายโกรธเรานะข้าวเม่า เราคิดถึงข้าวเม่ามากเลย อันที่จริงเราอยากทักหาข้าวเม่ามาก แต่เราไม่กล้า เราดีใจมากเลยนะ ที่ข้าวเม่าโทรมา เออ เดือนหน้าเราจะแต่งงานแล้วนะ เราอยากชวนข้าวเม่ามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวของเราด้วย ข้าวเม่าจะมาไหม น้ำเสียงของเบญญาฟังดูสดใส ฉันจึงมั่นใจว่าเธอรู้สึกแบบที่พูดออกมาจริง อืม ได้สิ เราดีใจด้วยนะเบน ฉันรีบตอบรับไปทั้งน้ำตา รู้สึกโล่งใจเหลือเกิน ที่ได้รู้ว่า เบญญาไม่นึกรังเกียจกันแล้ว
เบน ซื้อของเสร็จยัง ไปกันได้แล้ว
เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกนเรียกเสียงดังลั่นเข้ามาในโทรศัพท์ เธอจึงบอกกับฉันว่า แฟนเราเรียกแล้ว เราต้องรีบไปก่อนนะ แล้วทักแชทมานะข้าวเม่า เราจะได้นัดกัน อืม แล้วเราจะทักไปนะ ฉันกดวางสายด้วยรอยยิ้ม อย่างสบายใจ ดีใจจนน้ำตาไหล ความรู้สึกผิดที่ไปแอบรักเพื่อนสนิทคนเดียวที่เคยมีนั้น หายไปจนหมดสิ้น ต้องขอบคุณเจนจริงๆ ที่แนะนำให้ฉันโทรไปหาเบญญา ขอบคุณมากนะคะเจน เพราะดีใจมากจนลืมตัว ฉันจึงคว้ามือของเจนมากอบกุมไว้แน่น เจนส่งยิ้มเอ็นดูมาให้กัน แล้วบอกกับฉันว่า ดีใจด้วยนะคะข้าวเม่า เจนบอกแล้วไงว่าเพื่อนที่ดีอย่างข้าวเม่าไม่มีใครอยากเสียไปหรอก มั่นใจในตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วต่อจากนี้ไปข้าวเม่าก็เปิดตัวสวยๆไปเลยค่ะ ว่าข้าวเม่าชอบผู้หญิง อยากจีบใครก็จีบเลย ทำไมหัวใจของฉันถึงต้องเต้นแรงขนาดนั้นด้วย เจนแค่บอกว่าอยากจีบใครก็ให้จีบไปเลย ไม่ได้บอกว่าให้ฉันจีบเธอได้สักหน่อย แต่ก็นั่นแหละ ในเมื่อคนเดียวที่ฉันอยากจีบก็คือเจน ฉันจึงรวบรวมความกล้า ซึ่งตอนนี้มีมากกว่าปกติ เพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ บอกกับเจนไปว่า แล้วเจนล่ะคะ อยากโทรไปเคลียร์กับพี่เอ็มบ้างไหม บางทีถ้าได้พูดคุยกันให้ชัดเจน เจนก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น และ และจะได้ move on ไปคบกับคนใหม่ได้อย่างสบายใจ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมฉันถึงกล้าถามเจนออกไปอย่างนั้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันว่าทำไมเจนถึงได้ตอบตกลง ฉันปลดล็อกหน้าจอมือถือก่อนยื่นโทรศัพท์ไปให้ คนตัวสูงสูดลมหายใจเข้าลึก เดินออกไปคุยสายเสียงดังอยู่ที่ระเบียง ผ่านไปหลายนาที เธอก็กลับเข้ามาในห้อง ด้วยหน้าตาที่สดชื่นขึ้นเล็กน้อย เล่าให้ฉันฟังว่า เมื่อกี้นี้ เธอโทรไปพูดอะไรกับเขามาบ้าง ฮัลโหล คนที่ปลายสายรีบกดรับ ฮัลโหล นั่นใครคะ เจนเองค่ะ เจนพยายามกดเสียงให้ราบเรียบที่สุด เจน เจนอยู่ไหนคะ แล้วนี่เอาเบอร์ใครโทรมา ใช่เบอร์ของผู้หญิงที่อยู่กับเจนวันนั้นไหม เจน พี่เอ็มคงจะดีใจ ที่อยู่ๆ เจนก็ติดต่อไปหา ทั้งที่เธอหายตัวไปตั้งหลายวัน หยุดพูด แล้วฟังเจนให้ดี เจนออกคำสั่งเสียงเข้มกับอดีตคนรัก อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน โอเคค่ะ แต่ตอนนี้พี่ไม่ค่อยสะดวก อาจจะคุยกับเจนได้ไม่นาน แต่พรุ่งนี้เช้าพี่จะโทรกลับหาเจนที่เบอร์นี้ แล้วจะรีบหาจังหวะ แอบขับรถไปรับเจนกลับมาที่คอนโดนะคะ ตอนนี้เจนอยู่ที่ไหน คนเห็นแก่ตัวพูดเสียงเบา ราวกับกำลังแอบคุย พอแล้วค่ะพี่เอ็ม พี่ไม่ต้องโทรมา แล้วก็ไม่ต้องมารับเจนกลับไปที่คอนโดของพี่อีกแล้ว ฟังเจนให้ดีนะ เจนสูดลมหายใจเข้าลึก รวบรวมความรู้สึกที่เคยอัดอั้นอยู่ในใจ ก่อนจะระเบิดมันใส่คนเห็นแก่ตัวไปเสียงดัง พี่มันเหี้ย พี่แม่งโคตรเหี้ย ตั้งใจหลอกทั้งเจนทั้งผู้หญิงคนนั้น พี่แม่งโคตรเลว โคตรเห็นแก่ตัว อะไรของเจนเนี่ย คนที่ปลายสายตกใจ โพล่งออกมาเสียงดัง เงียบ เจนบอกแล้วไงว่าให้ฟัง ฟังให้ชัดนะ เจนต้องการเลิกกับพี่ จากนี้ไปเราสองคนจะเป็นแค่คนแปลกหน้าต่อกัน เจนยืนยันว่าเจนไม่ได้ประชด หรือกำลังเรียกร้องความสนใจจากพี่ อีกสองสามวัน เจนจะเข้าไปขนของออกมาจากคอนโด และเจนจะไม่เอาของที่พี่ได้มาจากการปอกลอกผู้หญิงคนนั้น ติดตัวมาด้วยสักบาท พี่ไม่ต้องห่วง เจนรัวออกไปเป็นชุด ในขณะที่คนโตกว่ายังตั้งรับไม่ทัน เจนใจเย็นๆก่อน พี่ต้องวางสายแล้ว เอาไว้เราค่อยคุยกันนะคะ คนเห็นแก่ตัวคงกลัวว่าตัวเองจะถูกจับได้ เราเลิกกันแล้ว พี่จะไปทำเหี้ยกับใครที่ไหนก็ไป แต่ต้องไม่ใช่กับเจน แล้วพี่ก็ไม่ต้องโทรกลับมาที่เบอร์นี้ด้วย พอกันที แค่นี้นะ พูดจบ เจนก็รีบกดวางสายด้วยความสะใจ คนตัวสูงเดินกลับเข้ามาในห้อง ยกยิ้มขึ้นที่มุมปาก ก่อนจะเล่าบทสนทนาระหว่างตัวเองกับแฟนเก่าให้ฉันฟัง ต่อจากนั้นเราสองคนก็ชนกระป๋องเบียร์กัน แล้วดื่มฉลอง เจนคงรู้สึกโล่งใจมาก ที่ได้พูดจาตัดขาดจากพี่เอ็ม อย่างชัดเจนเสียที ส่วนฉันก็สบายใจมากที่ได้เคลียร์ใจกับเบญญา แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสบายใจมากที่สุด ก็คงจะเป็นเรื่องที่ เจนโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างไม่ต้องสงสัยแล้ว ขอบคุณข้าวเม่านะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนเจน คืนนี้เจนไม่รบกวนข้าวเม่าแล้วดีกว่า เจนพูดด้วยแววตาฉ่ำเยิ้มจากน้ำเมาที่ดื่มไปหลายกระป๋อง พร้อมตั้งท่าจะเดินกลับห้อง ฉันจึงคว้ามือของเจนไว้ แล้วบอกกับเธอว่า ดึกมากแล้ว ฉันหน้าแดงก่ำก่อนจะพูดประโยคต่อมา คืนนี้ เจนนอนค้างห้องเราเถอะนะคะ ใบหน้าของฉันเห่อร้อน ใจเต้นโครมคราม เมื่อเจนตอบกลับมาว่า ค่ะ เพราะเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนั้นแคบเกินไปสำหรับเราสองคน ฉันจึงรื้อผ้าห่มนวมในตู้ออกมาปูนอนบนพื้นกระเบื้องข้างเตียง แม้เจนจะบอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เราสองคนตัวผอมบางด้วยกันทั้งคู่ จึงน่าจะนอนอยู่ด้วยกันบนที่นอนได้อย่างสบาย แต่ฉันยืนยันว่าคืนนี้ฉันต้องการยกที่นอนให้กับเจน เจนถึงได้ส่งยิ้มหวานมาให้กัน แล้วพาร่างกายที่อยู่ในสภาพเมากลุ่มมาช่วยกันปูผ้าที่พื้น ขอบคุณข้าวเม่ามากนะคะ ที่ดีกับเจน ถึงเราจะเพิ่งรู้จักกัน แต่ข้าวเม่าทำให้เจนรู้สึกดีมากเหลือเกิน คนตัวสูงส่งสายตาหวานเชื่อมมาให้ ฉันทำอะไรไม่ถูก จนต้องยกหลังมือขึ้นมาเช็ดจมูกอีกแล้ว เมื่อเห็นอย่างนั้น เจนก็อมยิ้มอย่างเอ็นดู ก่อนจะยกมือขึ้นมาลูบหัวกันเบาๆ ทำราวกับว่าฉันเป็นเด็ก และเธอต่างหากที่มีอายุมากกว่าฉัน รู้ตัวไหมคะ ว่าข้าวเม่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดที่เจนเคยรู้จัก เจนโชคดีมากจริงๆ ที่วันนั้นเจนตัดสินใจโบกรถแท็กซี่มาหาพี่หนิงที่นี่ เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ข้าวเม่าทำให้เจนมีความสุขได้ ทั้งที่เจนมีแต่เรื่องไม่สบายใจเต็มไปหมด ฉันยิ้มกว้าง รู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่ทำให้คนตรงหน้ามีความสุขได้ แม้ในเวลาที่เธอกำลังมีแต่เรื่องไม่สบายใจ เราดีใจนะคะ ที่เห็นเจนมีความสุข ถ้าเป็นไปได้ ฉันเว้นวรรคไว้นาน ในขณะที่คนตัวสูงกำลังตั้งใจฟัง เราอยากทำให้เจนมีความสุขตลอดไป จะได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ แววตาของเธอหวานฉ่ำ น้ำเสียงของเธอหวานหยด จนใจของฉันสั่นสะท้าน ข้าวเม่าช่วยรอ วันที่เจนพร้อมได้ไหมคะ ถ้าวันนั้นมาถึง ข้าวเม่าช่วยอยู่เป็นความสุขในทุกๆวันของเจนตลอดไป จะได้ไหมคะ พูดแล้ว คนตัวสูงก็ส่งสายตาวูบไหวมาให้กัน ฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจนพูดออกมานั้น จะมีความหมายเหมือนอย่างที่ฉันกำลังเข้าใจอยู่หรือเปล่า ฉันจึงได้แต่นั่งคุกเข่า ใจเต้นตึกตักอยู่บนพื้น ทำหน้าอย่างกับคนซื่อบื้อ เขินอายจนแก้มแดง จนเจนต้องถามย้ำมาอีกครั้ง รอเจนหน่อยได้ไหมคะข้าวเม่า ฉันคงเข้าใจไม่ผิดแน่ ฉันจึงรีบบอกกับเธอไป ค่ะ ให้โอกาสเรานะคะเจน เราสองคนมองสบตา ส่งยิ้มหวานให้แก่กัน อันที่จริง ฉันอยากจะแสดงความรู้สึกพองฟูที่อยู่ในใจออกไปให้มากกว่านี้ แต่ฉันก็ยังไม่กล้า และที่สำคัญ ฉันควรให้เวลาเจนอย่างที่เธอต้องการ ฉันจึงพูดไปแค่เพียงว่า ฝันดีนะคะเจน ฝันดีนะคะข้าวเม่า ต่อจากนั้นเราสองคนก็ผล็อยหลับไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามฟังนิยายเสียงของเรา หากท่านใดต้องการสนับสนุนช่องนงนาทนิยายเสียง สามารถกดฟังก์ชัน Super Thanks ที่ด้านล่างคลิป เพื่อทำการ donate ให้กับช่องของเราได้ค่ะ แต่ถ้าหากใครทำไม่เป็น สามารถเพิ่มเพื่อนจากลิงก์ ไลน์ โอ เอ ที่ฝากไว้ใต้คลิป แล้วทักแชทมาสอบถามวิธีการ donate เพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยค่ะ